สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย มาต้นมะเดื่อเด้อนี่เด้อ โอ้ย เอาบ่อยากเถิงปานใด เออเฮ้ยมะเดื่อ อึบ ดกกระดกแท้ๆหักเอาบ่เถิงหมากนะ เอาได้แต่หมากพวกนี้แหละ เออ ก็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  อืม อืมอืม อีกพวงหน่อยหนึ่ง พวงใหญ่บ่ถึง อ้าย อืม อืม ได้แต่พวงน้อยๆพวงใหญ่ได้แต่แนม อืมพอแหละ อืมติดต่อ เอาพอกินพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาลวงเอาหลาย เอาซ้ำนี่ก็พอ แต่ว่าอยู่ทางต้นเพิ่นพูน พูนอ่ะ อ่าดอกอีหลีพอดีกินกำลัง เป็นพวกเป็นพวกจูงขึ้นอ่าตัวนี้ก็ได้ โอเค เมียงมักแห่เมียงมักอันนี้ นี่ล้างทำการล้าง กินเมียงหัวสิไข่เด้อพี่น้องเอิญมื้อนี้นะ ฮะจากนั้นมาเสิร์ฟเอา
กินแน่
ลืมไข่ไม่เสิร์ฟเด้อมานะ
ตำเมียงตำเมียง
ไม่ใช่มาเดือ
เด็ดลงอันนั้นเลย
ลงมาเลย
พอครัวฮะ
จัดการเอง
พอครัว
เก่ง
พอครัวจัดการวันนี้
จับอะไรก็บ่เป็น
นะ
ตามเลยไหม
เห็นได้เห็นได้ก็สินั่งถ่ากินนะมื้อนี้
อืมได้ละ
แล้วแหละโอ้ยอย่าพาวนะมันหน่อยโพด
หืม
หน่อยโพดซอยเบิดนะเออซอยสุดเลย
เอาอีกบ่
คือเห็นพ่อนะเขาจะตำนะ
จะน่าบัดแซ่บได้สุดรสอันนั้น
ตำนะผัดคุหมดแดงใส่
เออใส่สม
อืม
คันเฮาอันนั้นก็เฮาใส่สมมะขามสุกก็ได้
มันคือเพิ่นตำเนาะเขาจะบอกว่าสารเขา
แม่นได้สิหลายๆเนาะอันนี้ก็ได้อยู่ดอกถ้วยถ้วยน้อยหนึ่ง
ลา
อ่ะจัดการ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยว
ลูกคนนอนน่ะในงานเลย เรานอนนอน
มะเดื่อนี่นี่บ่
เออนั่นนี่แหละเป็นดกกระดกแท้ๆ
อืม ฉีดดีกว่ามัน
เจอ
เช็ดเทียก็กัดไป
โอ้ย น้อยเท่าไหร่ที่เฮ็ดนี่ โอ้ยบ่ได้เรื่องเอาผงนัวลงไป ฮะกับเบิดผงนัวก็ได้ตาม
แค่มะกอก
เออตามเลยนะเอามะขามมาให้แม่ในลูกสองขอ ใส่สมมะขามแน่สมมะกอกแน่ แล้วก็สมมะเกล็นน้ำแน่จึงเป็นน้ำ เห็นครกบ่ ใส่สมจักหน่อยพี่น้องเอ้ยสมมะขามสุก ใส่บักเลน เพื่อมันเป็นน้ำจั่วจ้ะ <laughs> ดินเทือนน้อยอะไรทั้งนั้น ใส่มะกรอก
ขัวใส่ ขี้ทรายเท่าหนึ่งที่บอกว่าเราเห็ด
แม่ใหญ่บอกว่าใส่มะกอกใส่
ค่ะ
แล้วมันอ่อนฮะ
แล้วมันบ่แซ่บ
อืม
เฮิงมันจะบ่เฮิงบ่
ป้ามะกอกแข็งเลยนี่
ว่าไฟเอาแห้งย่านเนาะ
ใส่ตู้เย็น
มะกอกใส่ช่องฟิต
ตู้น้ำ
อืม
ว่าน้ำตาลออมแอมมารับรับ
มันพาลงมาหรอบ่
เด็ก
อืม <laughs> เข้มแห้งบ่เนาะนี่
เอาไปไหนไปนอนอยู่
อืม ลองเบิ่งจักครึ่งจอง
อยู่ตู้
นะน้ำตาลนิดนึง
เอาไป
ตัด จากซีนัว
ไอ้
ว่าสิไปทางนอน
อืมเป็นรั่วๆเลย แซ่บอยู่บ่บัดนี้
โอ้
แซ่บบ่
มีกล้องมานำนะ
เอามือกล้องแล้วนี่
งานกาแฟเลย
นะ เอาตอนกรอกออกก่อนเด้อบัดนี้ คือสิได้อันนั้นมันแล้วแหละ ไว้คุยเอาบ่
ยังไม่ได้ออก
มันบ่ออกเลย
มือกล้อง สมัครลินบ่ มือกล้อง
มือกล้องจำเป็นนะนี่
บ่เอาฝาของกอกมา
เบิ่ง
ตะบัว
ซิม
กินบ่
อืม อีกจักหน่อยไปได้อีกจักหน่อย อืม
เออถูกข้อมูล
ร่วงอยู่ในป่า
โอ้ยวัตถุเลย
ว้าวแล้วเด็กๆหน่อยๆไล่ให้เลย
ถึงนอกไปเจอ ยาเบื่ออยู่เนาะ
กลางคืนโอ้ยไล่
อืมดีๆลูก
ชีวิตน้อยน้อยครับโต
อ้าวสิแล้วแล้ว มาอันนี้ก่อนจะเฝ้า
เจอเจอก็กินพระ
สองทง เสียอย่างเดียวว่ามีในหมักงาใส่
ว่า
พอแล้ว แต่มันหักบ่มีในงาใส่
โอ้ยยังนี้คือเจ็บปวด ใส่เสื้อเป็นว่าโอ้ย
ไอ้เนี่ยเป็นว่ามี คือไง
โตเลย
บัวนี่เป็นไง
อืม
ลูกอะไรอะไร บักกุ้งตะกี้เอาของเรื่องนี้ตะกี้นะ
เอ่อ
อืม
เคลียร์ลงแน่ในจองนะมันแห้งหน่อย
พยายามเลย พยายามเลย
บ่ได้มานำได้ยังวะ
อืม
กินแฮมเมอร์นะคะ
อืมหน้าตา กับหมักเดือ
อ๋อ
ซิม
แล้วก็จะกิน
อาซิมพอครัว
มาเด้อพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคน
ยัง
ของหมัก
เมื่อวานนี่กินบักม่วงวันนี้กินหัวจังไข่
ต้องกินแบบและ
โอ้ยนะ
มีบักเดือพร้อม เดือน้อย
เราจักจะถูกอาจจะดีแต่
ไม่ลา
อืมครับ
อยาก ย้อนแสงได้ถึงนะ หน้ามืดเปิดเลย
จะเป็นมันของ
เออ
โอ้
อืม มือกล้องก็อยากน้ำละได้
เนี่ย
ข่าวคุย
ครับ มาอ้อมมาเกลือปนกัน
กำลังอ่อนหมักเดือก็ได้เป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่ อืม
เรือชาติน้อยอันนี้น้อยๆยังอันแก่
อืม
คือนั่น
แกหาไม่ใช่เขายังเว้ย อะไรครับ
มืดตับเลย
เพื่อ
อ๋อตัวใส่เบิดหมากเลย
อืม อืม
ยอด
ครับ
ใส่ตอนปลาแดกน้ำตำบัด
อีก เอาอีก
กินไปจังกระโดดชุด กินหมดเลือกอะ
กินหมักเดือกินเมียงหมักเดือเพื่อสิไทย อืมเขาจำก่อนครับว่า
จำแล้ว จำเขาจะไข่นะ นั่น
ยอด